10 อันดับประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน ในโลกใบนี้มีประเทศอยู่มากมายถึง 193 ประเทศ แต่ประเทศไหนกันนะที่มีขนาดพื้นที่ใหญ่ที่สุดในโลก 10 อันดับแรก คลิปนี้มีคำตอบตามไปดูกันครับ อันดับ 10 ประเทศแอลจีเรีย แอลจีเรียมีพื้นที่ขนาด 2.38 ล้านตารางกิโลเมตร ประเทศแอลจีเรียจึงเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 10 ของโลก และถือเป็นประเทศแอฟริกันเพียงประเทศเดียวที่อยู่ใน 10 อันดับนี้ ประเทศแอลจีเรียตั้งอยู่ที่แอฟริกาเหนือ มีแนวชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่ยาวถึง 998 กิโลเมตร พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นทะเลทรายกว่า 90%และเป็นพื้นที่ยกสูงมีเทือกเขาเทลอัตลาสเป็นเส้นเขตแดนของประเทศทางตอนเหนือ พื้นที่ในตอนกลางของประเทศส่วนใหญ่อยู่ในระดับสูงกว่าระดับน้ำทะเล 100 เมตรขึ้นไป โดยเป็นทะเลทรายซาฮารายาวตลอดไปจนสุดเขตแดนของประเทศทางตอนใต้ ซึ่งเชื่อมกับสาธารณรัฐไนเจอร์และสาธารณรัฐมาลี อันดับ 9 ประเทศคาซัคสถาน คาซัคสถานมีพื้นที่ 2.72 ล้านตารางกิโลเมตร ที่มีทั้งพื้นที่ราบเรียบและที่ราบสูงชัน อากาศเย็นและแห้งแต่ไม่เหมือนกับอากาศแบบทะเลทรายซะทีเดียว ซึ่งสภาพอากาศเป็นเช่นนี้เกือบตลอดทั้งปี ซึ่งถือว่าอุณหภูมิโดยเฉลี่ยของประเทศอยู่ในช่วงที่ดีเยี่ยมในการอยู่อาศัยเกือบตลอดทั้งปี โดยอากาศที่เย็นนั้นไม่ถึงขั้นหนาวมากแบบประเทศเพื่อนบ้านทางตอนเหนือคือรัสเซียที่มีชายแดนติดกัน ในปัจจุบันคาซัคสถานถือเป็นประเทศที่ถูกล้อมรอบไปด้วยแผ่นดิน ไม่มีทางออกสู่ทะเลที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก อันดับ 8 ประเทศอาร์เจนตินา อาร์เจนตินามีพื้นที่ขนาด 2.78 ล้านตารางกิโลเมตร ที่มีความหลากหลายทั้งทางภูมิศาสตร์และภูมิอากาศอีกแห่งหนึ่งของโลก ประเทศอาร์เจนตินามีปาตาโกเนียที่ตั้งอยู่ปลายใต้สุดของทวีป เป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีภูมิประเทศที่น่าประทับใจ ทางตะวันตกติดกับเทือกเขาแอนดิสตอนใต้ ไปจนถึงมหาสมุทรแปซิฟิกทางตะวันออก อีกสถานที่หนึ่งที่นักผจญภัยมักไม่พลาด เมื่อมาเยือนอาร์เจนตินาคือที่แหลมฮอร์น ซึ่งเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่มีความมหัศจรรย์อยู่ทางธรรมชาติ และเป็นสถานที่ที่มีสภาพอากาศเลวร้ายที่สุดอีกแห่งหนึ่งของโลกด้วย อันดับที่ 7 ประเทศอินเดีย ประเทศอินเดียมีอาณาเขตพื้นที่อยู่ถึง 3.29 ล้านตารางกิโลเมตร เป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดอันดับที่ 7 โดยมีชายแดนติดต่อกับประเทศจีน ปากีสถาน บังคลาเทศ และเนปาล ลักษณะทางภูมิศาสตร์ของประเทศอินเดียมีขอบเขต ตั้งแต่เทือกเขาหิมาลัยอันงดงาม ไปจนถึงชายฝั่งเขตร้อนของคาบสมุทรทางตอนใต้ ในทางธรณีวิทยาอินเดียถูกค้นพบว่าตั้งอยู่ในอนุทวีปของตนเอง และจากการศึกษาทางธรณีวิทยาแสดงให้เห็นว่าแผ่นดินประเทศนี้ทั้งหมดรวมถึงแผ่นดินของประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงครั้งหนึ่งเคยอยู่แยกกับทวีปเอเชียในปัจจุบัน อันดับ 6 ประเทศออสเตรเลีย ออสเตรเลียมีพื้นที่ประมาณ 7.69 ล้านตารางกิโลเมตร โดยออสเตรเลียถูกจัดอันดับว่าเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในทวีปโอเชียเนีย ในทางเทคนิคมันมีขนาดใหญ่มากจนไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นเกาะได้ และถูกจัดเป็นทวีป ประชากรส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในเมืองชายฝั่งเช่น ซิดนีย์ที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออก หรือเพิร์ธที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตก นอกเหนือจากสภาพอากาศที่รุนแรง และภูมิประเทศที่ท้าทายแล้ว ออสเตรเลียเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นประเทศที่มีธรรมชาติที่น่าตื่นตาตื่นใจ และมีสัตว์ป่าที่อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตด้วย อันดับ 5 ประเทศบราซิล บราซิลเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาใต้ที่มีพื้นที่กว่า 8.51 ล้านตารางกิโลเมตร บราซิลเป็นที่ตั้งของป่าอเมซอนที่ใหญ่ที่สุดในโลก อเมซอนนั้นหนาแน่นและกว้างใหญ่ไพศาลจนนักสำรวจและนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบอารยธรรมของมนุษย์ที่ไม่เคยติดต่อกับโลกภายนอก บราซิลมีชายฝั่งทางด้านตะวันออกติดมหาสมุทรแอตแลนติกที่ยาวเหยียด ซึ่งชายฝั่งมีความยาวประมาณ 8,000 กิโลเมตร เมืองสำคัญส่วนใหญ่อยู่ใกล้กับชายฝั่ง ซึ่งรวมถึงริโอเดจาเนโรและเซาเปาโลด้วย อันดับ 4 ประเทศจีน ประเทศจีนมีเนื้อที่ประมาณ 9.6 ล้านตารางกิโลเมตร มีพรมแดนติดกับประเทศอื่น รวม 14 ประเทศ อาทิเช่น ติดกับอัฟกานิสถานทางทิศตะวันตก ติดกับรัสเซียทางทิศเหนือ ติดกับเวียดนามทางทิศใต้ ซึ่งประเทศจีนเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชีย ความแตกต่างสภาพภูมิอากาศและประชากรในแต่ละพื้นที่ในประเทศแตกต่างกันอย่างมาก ในภาคเหนืออุณหภูมิมีทั้งช่วงหนาวมากหนาวช่วงสั้นๆ และเย็นสบาย และมีทะเลทรายโกบี ซึ่งเป็นทะเลทรายที่ใหญ่เป็นอันดับ 4 ของโลก และทางตอนใต้ลักษณะอากาศเป็นแบบเขตร้อนชื้น และด้วยประชากรกว่า 1.35 พันล้านคน ประเทศจีนจึงเป็นประเทศที่มีความหลากหลายของชาติพันธุ์ที่ได้รับการยอมรับถึง 56 กลุ่ม อันดับ 3 สหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกามีขนาดใหญ่กว่าจีนแต่เล็กกว่าแคนาดาเล็กน้อย โดยมีพื้นที่รวม 9.63 ล้านตารางกิโลเมตร พรมแดนทางตอนใต้ติดกับประเทศเม็กซิโก ส่วนทางเหนือติดกับแคนาดา สหรัฐอเมริกาประกอบไปด้วยภูมิประเทศและสัตว์ป่าที่หลากหลาย สหรัฐอเมริกาได้แบ่งประเทศออกเป็น 3 ส่วนอย่างค่อนข้างเด่นชัด ได้แก่ 1. ทางตะวันตกของเทือกเขาร็อกกี้ รู้จักกันในชื่อของรัฐแปซิฟิก ซึ่งมีสภาพอากาศอบอุ่นตลอดทั้งปี และมีชายหาดที่ทอดยาวตามแนวชายฝั่งแคลิฟอร์เนีย 2. ตอนกลางของประเทศที่ตั้งอยู่ระหว่างเทือกเขาร็อกกี้และแม่น้ำมิสซิสซิปปี มีสภาพเป็นที่ราบอันยิ่งใหญ่ทอดยาวจากแคนาดาไปยังเม็กซิโก ทำให้สหรัฐอเมริกาเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีการเจริญเติบโตมากที่สุดในโลก 3. บริเวณทางตะวันออกของแม่น้ำมิสซิสซิปปี ซึ่งเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจของอเมริกา มีเมืองสำคัญกระจายอยู่ตามชายฝั่งทะเลตะวันออก อันดับ 2 ประเทศแคนาดา แคนาดามีพื้นที่ 9.984 ล้านตารางกิโลเมตร ทำให้เป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในซีกโลกตะวันตก และแนวชายฝั่งยาวถึง 22,080 กิโลเมตร ซึ่งเป็นชายฝั่งที่ยาวกว่าประเทศอื่นๆ อันหนึ่งด้วยจำนวนประชากรกว่า 35 ล้านคนในแคนาดา เมื่อเทียบกับพื้นที่แล้วเทียบได้เท่ากับความหนาแน่นของประชากร 4 คนต่อ 1 ตารางกิโลเมตร ซึ่งหมายความว่าประชากรจะมีพื้นที่ 61 เอเคอร์ ตำแหน่งที่ตั้งของประเทศแคนาดาที่ตั้งอยู่ระหว่างทวีปอาร์กติกและสหรัฐอเมริกา ทำให้มีสภาพอากาศแบบทุนดราที่มีความหนาวเย็นจัด อีกทั้งยังตั้งอยู่ในโซนของอาร์กติกเซอร์เคิล การแบ่งโซนประเทศค่อนข้างคล้ายกับสหรัฐอเมริกา ครึ่งหนึ่งของประเทศในส่วนของภาคตะวันตกที่คั่นด้วยเทือกเขาร็อกกี้ตั้งแต่ทิศเหนือจรดทิศใต้ เป็นท้องทุ่งที่สามารถทำการเพาะปลูกข้าวและคาโนล่าขนาดใหญ่ อีกครึ่งหนึ่งแคนาดาฝั่งตะวันออกเป็นศูนย์กลางดั้งเดิมของประเทศ โดยมีโตรอนโตมอนทรีออลและเมืองหลวงออตตาวาตั้งอยู่ อันดับ 1 ประเทศรัสเซีย รัสเซียเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มีพื้นที่ถึง 17.1 ล้านตารางกิโลเมตร รัสเซียมีพรมแดนติดกับประเทศอื่น 14 ประเทศ ในส่วนของทรัพยากรธรรมชาติแม้ว่ารัสเซียจะมีน้ำมันสำรองจำนวนมากอยู่ใต้ป่าน้ำแข็งและทุ่งทุนราของรัสเซีย แต่เนื่องจากค่าใช้จ่ายและความยากในการสกัดน้ำมันจากพื้นที่ดังกล่าวทำให้รัสเซียยังคงไม่ได้รับผลตอบแทนจากทรัพยากรในส่วนนี้มากเท่าที่ควร สำหรับประเทศไทยมีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 51 ของโลก มีพื้นที่ 513,115 ตารางกิโลเมตร และขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 3 ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รองจากประเทศอินโดนีเซียและพม่า ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ 10 อันดับประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลก หากชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ Subscribe แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยครับ